ตัวเลขดับพุ่ง สามสิบหก สูญหาย สองร้อยเจ็ดสิบเก้า หลังไฟไหม้กลุ่มตึกสูงระฟ้าฮ่องกงครั้งมโหฬาร กว่า แปด ชั่วโมงมีคนติดอยู่ด้านในตึก นั่งร้านไม้ไผ่โดนเผาร่วงระนาว ไฟไหม้กลุ่มตึกสูงระฟ้าฮ่องกงสูงไม่ต่ำกว่า สามสิบเอ็ด ชั้นในย่านไทโป มาตั้งแต่บ่ายวันพุธที่ ยี่สิบหก พฤศจิกา มาจนถึงกลางคืนยังคงดับไม่ได้ ระดมนักดับเพลิงเกือบ แปดร้อย คนเข้าฉีดน้ำ รถดับเพลิง หนึ่งร้อยยี่สิบแปด คัน วิตกยังมีคนติดอยู่ในด้านใน การดับไฟและความช่วยเหลือมีอุปสรรคขวาง เศษชิ้นส่วนนั่งร้านไม้ไผ่ถูกไฟเผาล่วงตกด้านล่าง ล่าสุดมีผู้เสียชีวิตไปแล้ว สามสิบหก คน รวมนักดับเพลิง และอีก สองร้อยเจ็ดสิบเก้า คนยังติดต่อไม่ได้ เป็นเหตุไฟไหม้ครั้งรุนแรงที่สุดของฮ่องกงในรอบ สามสิบ ปี ตำรวจฮ่องกงแถลงว่ายังคงอีกไม่มากนักติดอยู่ด้านในตึกสูงระฟ้าที่เกิดไฟไหม้ในคืนวันพุธ หลังจากเพลิงไหม้ยังคงไม่สามารถดับได้ เจ้าหน้าที่ฮ่องกงประกาศเหตุเตือนไฟไหม้ระดับ ห้า ที่เป็นขั้นสูงสุด และทางเมืองได้ส่งรถดับเพลิงออกไปไม่ต่ำกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบแปด คัน และเจ้าหน้าที่ดับเพลิงอีกเกือบ แปดร้อย คน อุณหภูมิด้านในตึกอพาร์ตเมนต์เหล่านั้นสูงมาก มันเป็นการยากสำหรับพวกเราที่จะเข้าไปด้านในและขึ้นไปชั้นบนเพื่อดับไฟ และออกปฏิบัติการกู้ภัย เจ้าหน้าที่มีรายงานกล่าวว่า ไฟไหม้เริ่มมาจากนั่งร้านไม้ไผ่บางส่วนด้านนอกตึกก่อนที่จะลามเข้าไปด้านใน แต่ทว่าสาเหตุที่แท้จริงของไฟไหม้ครั้งร้ายแรงนี้ยังไม่เป็นที่ประจักษ์